ฮะอยู่ในห้างนั่นแหละ
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องปองป่ายเบิร์ดสุขูสุคนพบกับเจสีนะคะมื้อนี้วันหวยออกค่ะรวยๆเฮงๆปังๆบ่ได้ไปไสค่ะลงมาซุ่มแซวพอมาเบิง มาเบิงปากอันคนกินข้าวแซ่บซื่อๆนี่แหละค่ะเพราะให้เจ้าของได้กินข้าวน้ำมูน้ำคูนี่ค่ะกินข้าวบ่แซ่บอ่ะสบายดีค่ะคุณเอื้อยเอื้อยได้ทำหัวงอกๆอย่าว่าแม่ได้พี่น้องเอ้ยอย่าว่ายายได้นะเอื้อยเจสีนะคะกินข้าวกับหยังคะเอิ้นพี่เอิ้นน้องกินข้าวแน่ อื
มามา
ม แค่เบิดปากแล้วเอื้อยคอยนะพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดปวก
เฮ็ดปวกพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดปวกก็ได้
เดี๋ยวใส่เบิ่งขูดเฮ็ดปวกอยู่มื้อนี้
สบายดีจ้าพี่น้องมาขูดเฮ็ดป
จ้าพี่น้องเอ้ย
โดยสบายดี
วกน้ำกันเด้อ
เฮ็ดน่ะก็บ่ได้หาค่ะเจสีคนโกหากินน้ำซุ่มโง่ไอ้
คุณ
ซุ่มมานพี่น้อง
เรา
เรา
อย่านะ
เฮ็ดปวกนี่ก็ บ่ได้ไปหากับมานค่ะเพิ่นเอามาส่งให้ฮอดเฮือนไปหาให้มันทุกข์มันยากมันเมื่อยมันมอยตาก็บ่เห็นหูเห็นเฮือง
หางดอกน้อยหน่อย
พี่น้องเอ้ย เอ้ยขอยก็กินข้าวกับหยังคะมกหน่อไม้
ก็มองมาไม่สบายดี
เฮียพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
อันนี้เจ๊ตุ๊กตาแล้วก็คุณพี่หนูค่ะ
ขูดเทสค่ะ ด้วยทั้งอีก
มื้อนี้ก็ลงมาซุ่มมาแซววันหวยออกบ่ได้ไปไสค่ะเจ๊เจี๊ยบวอนแฟนก็ไปหาวอนทางใดบุ
เอาครับ
คืนนั้น คืน <laughs> คืนปักซองวีวีว่าจะไปหาอามาลาว่าคือจังใดนี่แหละเจ๊ซีก็บ่ได้ไปไสค่ะ
ร้อยให้อ้ายเล่นน้ำปะ
มานั่งเมื่อยเศร้างาบๆอยู่นี่แหละค่ะกินข้าวบ่แซ่บแล้วก็ลงมาหาหมู่หาคู่อยู่แถวนี้แหละ
พ่อยาวพ่อยาว น้อยไม่บ่อยไปกินเบ็ดน้ำเด้อ
มาอันนี้ มาแถวนี้นะน้อยพัชชีตู้อีกซะเด้อเขาบอกมีแต่
เจ้าน้ำมือนี่สิพ่อคนดังนะพ่อ่ยาวหัว
ให้มันตุ้ยแน มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดปวกก็ได้
ใครก็มีใครละพี่น้อง
เฮ็ดอะไร ไปที่ดัง
บาทน่ะสิให้ผู้ค้าเห็นเนาะได้
ลงจะยีตมคักแท้
อันนี้ก็เฮ็ดขายนะคะห้าสิบบาทนะคะจากดอก
หลายอยู่
ก็หลายเติบอยู่นะคะ
พอตาม
มียังมันเด้โห
มาพอได้ ตะลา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 ลำ มันเป็นอะไรบอกมันคือยังบ่อยากกินข้าวกินน้ำนี่
อิ่มเลย
เออ
แน่
อ้าว
แซ่บไม่อิ่มเลย
กินข้าวแซ่บคือว่าอิ่มมาแล้วคุณพี่อ้าว
อืม
ไปสุ
โอเคโอเคสิให้มัน
ลาลา
ยาตัวนี้เรา
ลาลา
แซ่บ
ไปอันนะไปมีรสดีบ่ มามาปูสิยำอัน ยำมะขามป้อมนี่
ไปซื้อเอาไป
อ่านเจใครยี่สิบชั่วโมง
น้ำ
โอ้ยว่าแล้ว ยืมเลยเด้อ
ถ่าแล้วก็เด้อแล้วกำลังสิมาหรอกวะ
มะขามป้อมค่ะสดๆจากต้นพี่น้องเอ้ย
เออเออถ่าแล้วก่อน
สิขึ้นบ่จะไปเอาเอาไปเอาในเฮือนน่ะขึ้นบ่
อืมขึ้นเอารถไป
รถดีมีอาทิตย์อยู่นะ
เงินเขามี
โอ้ยสร้างอะไรเดี๋ยวก็ขึ้นแล้วนี่
นี่นะขึ้นรถ
เกลือไปเอาเกลือมาแล้วเร็ว
กระปุกเกลือนะ
อืม
ไม่จะตั้งตัวเลยมาพี่น้อง แสบๆกระเป๋าเงา
ก็มากินไว้บ่ยาวนะก็มานั่งน้ำแน่
มาหน่อยแม่เบาเงาหน่อยก็ได้ กินมะขามป้อมพี่น้องค่ะ
เฮ้ยหมากบละมา
พี่น้องก็สิขึ้นไปประจำการแล้วค่ะหวยไทยนะคะมื้อนี้หวยไทยขอให้เฮงๆปังๆเด้อพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้
มีคนรวยแล้วมัน
พระเจ้านะผู้ถือ
วันนี้รวย
ผู้ซื้อลอตเตอรี่
จำเจียซื่อๆบ่ บ่ได้ใส่บักพริกบักพายบ่
มือเลขล้าวนะผมมันเนี่ย
ค่ะเอาเยอะ
เลขหกตัวนะครับเนี่ยหลายคาจะคาจะ
บ่อยากมาขายอ่ะส่งขึ้นไปแล้ว มาแม่เอ้ยมาขามป้อม
เดี๋ยวนี้เขาเห็ด เดี๋ยวนี้นะเขาอะไรเนาะ
บ่ท่านได้ก่อนนะเฮ้ย
เขาโกดให้เลย
เฮ็ดปวกจ้าพี่น้องเอ๋ย
มันเห็นดอกหน่อยดอกนี้
โอ้เมื่อกี้
แม่มาก็บ่เห็นบอก
เมียลุงโชนพิษตัวเดียวแล้วก็แล้วได้เท่าไหร่น่ะสี่ร้อยล้านนะ
หอมเลย
จะตำแซ่บ
เอ้าวางเหล็กกล้วย
หอมหอม
พิษตัวเดียว
ไปหากะสิเฮ็ดได้กลัวเฮ็ดปวกกับทำเค็มนี่
พิษเลี้ยงกันหมด
บ่เห็นซะ
ให้กระตาเลิกคือผู้ขานี่ให้กระจังว่าบ่เห็นอีหยัง
เขาจักหม่องมันแล้วเขาจะบอก
คนบ่ไปก็จะหมู่บ่ไปก็บ่เว้าซะ
เขาจังหม่องมันเคยออกเนาะ
มันต้องย่างน้ำลังหมู่คันไปก็ต้องย่างตามลังหมู่
เออ
มากง่ายหรืออ่านไม่ใช่ ยังอยู่บ่ ป๊าดมือหน้าก็ได้
อย่าบอกเฮวเด้ คันเฮวหูนี่ทงเช้าบาทรับ
เอา มือหน้าเองเสียเอามาแช่ตู้เย็นไปกินกันนะ
ดองไว้เขา เขาว่ามัก
เว้าเมื่อกันเว้าน้อยมันสิคู่กันบ่คันว่าเมื่อหามันเป็นชี้ให้มันก็
ยามือหน้าเองยังสิไปเอา
บ่ได้บอกโชว์ภาษีเฮียสิเดียว
อย่าบอกโศกเด้อบอกแต่สี
ชี้สิกินบ่
คำปอบมาได้ผมเอากล้องมาเล่าผม พี่น้อง
มามาจากหมากมา
มาทำไมนี่แหละสบายดีหรือบ้างสบายดีปะลุงบ่
สบายดีป้าลุงนะแม่ไหม
ถ่ายลงยูทูบ
เอา
ย้อนเป็นเช้า
ว่าเป็นมาปะ
บ่บ่เห็นปลาลุงคือบ่นอนว่า
บ่เห็นปลาลุงคือบักนอนเนี่ยใช่ปลาลุง
เอาเอาใส่ถุงไว้นะ
สบายดีป้าลุงนะแม่ อ้าว
มองนี่มองซุ้มแซวพี่น้องเอ้ย ปกติ อยู่นี่ เด็กน้อยในกาเฮือนจักครั้งบ่ สามสี่หลังเด็กน้อยเป็นสาว
พี่น้องเอ้ยนั่งหันหลังใส่ทุกคนเลย
ยังคือเด็กน้อยหลายใช่ป่าวะ บ้านหลังนี้คือสิบ่ได้เห็นหยังมีแต่พากันเซิงกันบ่เมื่อไหร่
แต่ชุมชนเก็บแกง
เออเขาเอิ้นซุ้มซนเกมแข็ง ของเฮาแหละ
แบบเด็ดนะ
คุณเห็นบ่เห็นบ่สบายดีเร็วๆ
สบายดีป้าลุงไหม
สบายดีปะลุง
สบายดี
บ้านในบ้าน
นะลูก
ป้าลุงไว้
บ้าน
ยอมมือกันไหม
บ้านโรงงานโรงงานผลิตลูก
น้อยแม่เจ้ามีซอง
เน็ตได้ไหม เน็ตได้ไหม
แม่นไว้น้อยแม่เจ้ามีซอง
เขาจะให้ลูกก่อนเปิดช่องอยู่
เออ
เฮ็ดนะแม่ก็จังได้เงินนั่น เอา
เอาเฮาเคยเห็นอยู่เพราะว่า
เออ สบายดีปะลุงเหรอกัน เอาจากแม่เฮ็ดด้วยอ่ะ สบายดีปะลุงนะจะกล้อง
สบายดีลูก
มีแต่พวกย่านกล้องค่ะ เด็กน้อยบ้านนี้นะพอท่านจักทวับค่ะ ยังเขินอยู่
บ่ตีแล้วพี่น้องเด็กน้อยยังเคินบ่แม่นว่าบ่จักฮู้อยู่แต่ว่ายังเคินบ่เคยออกกล้อง
น้องบอกว่าเอ้าคือสิให้สบายดีเพราะว่า
ยังบ่ทันเลย
คือบ่ได้
บ่เห็นปลาลุง
อ้าว
รสดียังไง
กินข้าวบ่แซ่บแต่ว่าอยากกินส้มให้มันคืดยาข่าวแน่พี่น้องเอ้ยสงสัยขาดวิตามินซีไปจังเนาะ มันบ่อยากกินส้มมันไปแล้วแหละ
เอา
เอาซื้อวิตามินซีมากินดีกว่า
ใส่เวนมันก็คือบอกว่าคนปลาลงใส่รวมแบบบ่ต้องใส่น้ำตาลบ่ต โอ้ยเอาไปจังน้อยเด้
คืออยากกินน้ำปั่น ไปซื้อมาแล้วก็คือว่าหวานหวานว่าจะไปซื้อน้ำปั่นมะนาวเขา
ต้องบอกเขาสิเวลาไปซื้อต้องบอกเขาสั่งมันเป็นหวานโพด
ป้าถูกครับต้น
โคตรนะ โอ้ยลูกกูกายโอ้โอ้
คืองามเด้อ
บนยัง
อีกแล้วบะ
เออเอามากินต่อต่อนี่ได้เนี่ยกูกินบ่
อืมป้าแล้ว ทำแม่
ซอยนะแม่น้ำเปิด
แซ่บ น้ำปูเทส
น้ำเปิดเลยโยน ไปหาเอาถาดมากัน
ไปเอากระสอบมา
ไม่ยังอ่ะมีรายการต่ออีกแล้ว
ประโยชน์
นี่นะ
ดู
ประโยชน์ไปแม่นี่ยัง
ไปแจ้วนะ
บอกใส่กันลงมา
ตำให้แน่ตำปลาตำ
หน่อย
ค่ะก่อน
ไปเล่นก้อนรถ
ลอยมันมา
จะแม่นงามเด
เอาว่าเงินลงหาย้
อืมผู้สาวมาเบ้า
มานั่งที่นี่ผมจะไปอีกแล้ว
บ่
ลูกไผ่คอยจ้า
งาม
บนเสียงค่ะคอ
เออไม่เอาแบบนี้กินมาเขาแบบ
แล้วมาเอาเฮ้ยมันคือตะโกนเรื่อง
สมสมหวานหวานพี่น้อง เวลากินน้ำแล้วกินน้ำแซ่บกินน้ำหวาน
พูดนะฮะมีได้นั่น
ปานเขาเจ้าเอิญอีหยังทามเขาเจ้าแน่
ก็มาขามป้อมไงเออ
ข้ามป้อมคือกันอยู่ มาเข้าให้ครับปลูกเป็น
มาละมันได้
ฮะ
ด่าบ่
ไร่เป็นไร่ได้เขาเจ้า
มาไปล้างกันเนาะ
กันหัวที่ใครผัด
นะ
บ้านเฮานี่
บริ
แม่นดอก
เฮาไว้ปลูกกับเฮาธรรมชาติ
ใช่แหละคนมาอยู่อันนี้กับปุ่นมาแต่สวรรค์
เพิ่มเพิ่ม
อันนั้นกับปุ่นบ้านเฮามาเอาต้นมาทางนี้ละหมากบ่ใน
เทียบไปเลยนั่นนี่แหละเอาไปล้างแล้วนี่มันจะสิมาเฮ็ดตัวนั้นมันเน่าบ่เอา
บ่ได้อึดกะลา
เบิ่งดอกเพชรพี่น้องเอ้ย
บ่เห็นหุ่งดอกเฮ็ด
เฮ็ดแซ่บเฮ็ดนัว
อาแต่ฉันอิตาทาน่ะสิเหยียบไปดูเมื่อน่ะไอ้ท่าเจ้าก็เหยียบเฮ็ดไปว่า
หวาน
เฮ้ย
แปดสิบบาท
เราออกมาแล้วเรามาเห็ดน้องมาเห็ดคันแล้วก็ปลูกอันแนวกินนั่น
เวลาเอ้ย แม่พอนะมาเล่นน้ำลูกนะไม่ล่ะ
มื้อนี้บ่ได้ไปหาเจ๊เจี๊ยบพี่น้องเจ๊เจี๊ยบเพิ่นไปซั่วว่าไปซั่วอำมาลาไปปักซอง
เราปลูกหลายอย่างนะกินน้ำลาย
แมวสวยไหม
เพิ่นไปธุระเพิ่นบอกเฮาจังใดนะเพิ่นบ่ได้บ่ได้ว่ามื้อวานมื้อนี้หวยไทยออก
เป็นพวกที่ดอกพวกปลาจีนพูด
ข้าพเจ้าก็เลยบ่ได้ไปสิใดแต่ว่าขณะนี้ บ่ายแล้วบ่
สองได้
อีห้ำบ่แม่นใกล้เวลาอันควรของฉันแล้วบ่
อืม
แต่บ่ฮู้ว่าสิซื้อหยังดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้งดค่ะซื้อก็บ่ถูก
ไม่ละควรผลิตเขาเมือง
แต่ว่าพันอยากซื้อ
บายครึ่งแล้ว
ในใจ ในใจก็เศร้าหกหกหก ห้าสิบเก้าสิบ
ก็ให้เข่าเขาแล้ว
คือหลายใช่ปะ
ซิปตันท่านเขาซื้อแต่ซิปเท่านั้น
คือว่าเลขว่าอยู่เงา
บ่หวยหวยไทยบ่ซื้อสิบตันบ่ออก
ว่าอยู่สาม
มันบอก
สามสิบ
ฮะ
มันบอก
สิบตันบ่ค่อยซื้อออก
แยกมา ฮะ
กล้วยมาได้ไหม
บ่ทันแล้ว
คอยน้ำมักสิบเจ็ดห้าเจ็ดก็เจ็ด
ยัง มาสิไปล้างมือซะก็เถอะ
มงยางบ่เฮ้ย
ไปไปล้างมือ
มันบ่เคยออกบ่ทีเป็นหยังเขาคือบ่เคยออก
ครับแล้ว
ล้างมือซะก่อนแก้ความพันพันน่ะพันว่าตัวเองใช้เสือขาวนกยาง
เจ็ด
นกยางกับปลาขาว
เออกันยานว่ามันบ่ดีแล้วไปแก้ความพันเขาก็สิมา
ฉันน้ำมักมาก
นั่นบ่
บอก
อืม
โอ้ยเมียงโคนไม่ละบ่เมียงข้ามไม่แล้วพี่น้องเอ้ย
ข่อยพัน ข่อยพันมาได้ประเทศมาแห่เงินเฮียแต่เก็บเงินสิบบาท
เจ้าก็สิเป็นนกยางนั่นนี่ แต่บ่ว่ามันจะเอาเวลาใดน่ะติ
ในประเทศมาจะไทย มาแห่แห่ขี่รถไทยเลย
เฮ้ยหัวลูกออกกัน เนาะเป็นลมนอง
ไปเอางัวมาผูก
หัวละบอยืนคอยอายแล้วค่ะเนี่ย
มันมีอ่ะแบบสมองเก็บเก็บแม่วะ
ให้จับหัวหน่อยแต่ก็บ่ไม่ได้ค่าเสือ
บ่ว่ะบ่ก็เก็บ
โอ้ยอย่าไปหาจับมันได้มันจะดึงเพิ่นล่มลงหันอีกแล้วเนาะ
อยู่ไว้จับบ่ได้ ลงไปทอดกินข้าวอันอ้วนเอียดอ้วนเอียดอยู่ตัวตูนยามายาไปตัว
เห็นบ้านแม่ทนุระวังมันเพหนักเลย
คันผูกไว้ผัดว่า
ซ้ เอาไปบ้านเอาไปบ้านกัน
ซักบัดนี้
กินเนี่ย
ว่าจะเอามาดึงมาผูกไว้ทางลักหัว
เอาจะไปเฮ็ดนะเจ้านั่นสิ
มันเสีย
ลา
ล่มโม่มึงอ่ะ
ตัวเองเห็นบ่ประจักษ์เนาะระวังอยู่กับมันจะเก็บแหละ
อืม งัวน้อยเพิ่นน่ะกับตัวนึงนั่นตัวปยานคนน่ะก็แล่นต่ำคนไปเลยได้
ย่ามีมีดอยู่ทางนั้นน่ะเนี่ย
นี่แหละคือว่า
ลูกนางลาล่านะ
มีดใช้เมโทนี้ไปแล้ว
พี่อยู่กองอยู่พี่มด
แจ้วแจ้วตัวนี้นะแซ่บได้แต่เซ่
บักโอยเอา
ใครจะเอามีด
เป็นกวางทองนะ
อืมย่านมึง
จะได้ไหมประโยชน์ต่อ
โอ้เนี่ยลืมมาเข้าอีกแล้วพี่ไป
โอ้ยเสียไปล่างแม่นี่
เบิ้งเบิ้งซิมข่าวอีกกันเด้อ
มาอยู่นี่เนี่ย
อืมกินรถนะ
ข่าวอีกกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาไปล่างให้ได้ไหม
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
มันเลิกกินข้าวต่อพันนี้สงสัย
แล้วนั่งเออ
ก็กินข้าวเลย
อันลงมาเนี่ยนะบอกข้างพี่นะเขาเขาเจ้าขาวอันนี้
ยัวกินข้าวก็เรียกว่ายัวกินข้าวก่อน
อืม
อืม
ลงมาให้หมูยั่วกินข้าวค่ะ
เด็กน้อย
อ้อยอายุเจ้าหน้ากินกินล่ะกินน่ะขันหอยเจี๊ยบเนาะป้อนจำเกลือก็กินค่ะถึกคมเหงกึ่งบังคับ
ไปเป็น มีช้อนปอดไปมาบอก
ตำเฮ็ดไข่พี่น้องเอ้ย
ตอนนี้เราเฮ็ดไข่
มาเด้อ
กินน้ำไหลเลย
นั่นจะให้มันนั่นต่ำมันจะให้มันก้อน
แน่
ใครหรือบ้าลูกใครกินง่ายอยู่สัก
ข้าวโน่ได้มากินด้วยข้าวนะ
จำเป็นบ่
ตักไม่ใช่ทำไปอยากนะ
อหย่าง
บ่ายโมงครึ่งว้ายพี่น้องเอ้ย
มีอย่างคน มามานั่งลงนะ
จะได้ขึ้นไปประจำการแล้วค่ะ
เอาไว้ใส่ไปนะ
หวยไทยมาแหละค่ะพี่น้องเอ้ย
บอก
เอาไว้คลิปนี้กันจบไปซ้ำนี่แหละพี่น้อง
ใช้เจ้าบอกประยศ
เดี๋ยวขึ้นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเจ้าของอีกก่อน
มาหาแม่ยายนุกแม่ยาย
อืม
ติดตามคลิปหน้าฝากเป็นกำลังใจให้
สิ
ใช้สัตว์ตัวประดุงน่ะ
เจซีด้วยเด้อพี่น้องเด้อกด
ตัวนั่นตัวนั้นน่ะ
subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเบิ่งคลิปใหม่ๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆจ้า
อย่าถิ่มอย่าปากันเด้ อ
เอาใส่ล่ะ
อืม
สบายดีนะแม่
สบายดี
ข้างหลัง เออเอื้อยใหญ่ใจใจดีคอยได้ขนาดน่ะหัวงอกๆเลยอย่าว่ายายได้พี่น้องเอ้ยเอื้อยได้
สบายดีแม่